นั่งในท่าที่เราพอใจ สบายๆ ผ่อนคลาย เป็นธรรมชาติเป็นเนื้อเป็นตัวของเรา ถ้าสะดวกให้นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวา จรดหัวแม่มือข้างซ้าย ตั้งกายตรงๆ แต่ไม่เกร็ง ทำใจว่างๆ ปล่อยวาง ไม่นึกไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลย ปลือปลือตาเหมือนเรากำลังจะหลับ ค่อยๆปิดเปลือกตาลงเบาๆ ตามสังเกตลมหายใจเข้าจากปลายจมูก จนถึงสุดลมที่กลางท้อง แล้วตามลมหายใจออกมา จนถึงปลายจมูก ทำซ้ำไปเรื่อยๆ รักษาใจให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆ อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก พร้อมคำภาวนาในใจ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ พุทโธ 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 เมื่อพร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลยนะ พุทโธ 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 ค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นเบาๆ รักษาใจไว้กับลมหายใจเข้าออก นานเท่าที่เราพอใจ ทำอย่างนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอิริยาบถทุกกิจกรรม ตั้งแต่ตื่นนอน ระหว่างวันจนถึงก่อนเข้านอน ตามความพอใจและสะดวก จะเห็นผลด้วยตัวเอง ตามความเพียรพยายามและต่อเนื่องของเรา